พี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวครับ พี่น้อง กินข้าวแบบว่าปล่อยจอยปล่อยใจนะครับ วันนี้มีนำเสนอเมนู อันนี้อะไรซุปมะเขือบอก
ซุปมะเขือ
อันนี้ซุปมะเขือ อันนี้
ตำมะลุงติ้ง
ตำมะลุงติ้ง อันนั้นอะไร
อ่อมไก่
ออมไก่อันนั้นอะไร
ต้มปลาคอ
ต้มบะคอ
อืม
ก้อยกุ้ง
หอยกุ้ง
อืม
อันนี้เครื่องเคียง
อันนี้ซุปอะไรนะ
ซุปมะเขือ
ไอ้ซุปอันนี้อะไร
ไก่ทอด
อันนั้นซุปอะไร
ซุปเปอร์แมน
ซุปเปอร์
ว้าย
ว้าดูเป็นระบุท่านวะ
อะไรวันนี้กับข้าวคงจะอร่อยเนาะ
อร่อย อยากกินซุปเปอร์แมนจัง
เลิศ
เฮ้ย
เบสซูเปอร์แมนเลิศมากวันนี้นะ
อะไรนี่
ซุปเปอร์แมน โอ้ยบักกันนี้มันสมองเร็วเลยเนาะ
เออ
บ่ธรรมดา
ไหนดูซิซุปเปอร์แมน เอาไหนซุปเปอร์แมนฮึ
นี่นี่
ที
หรือว่าหรือว่าจิ้มอันนี้
ขอจิ้มอุ๊ยอุ๊ยรู้น้ำก่อน
อันนี้ซุปเปอร์เกลือ
อันนี้จิ้มซุปเปอร์แมนก่อนนะ โอ้ซุปเปอร์เกลือ
มุมเลยเหรอ
ม่วมก่อนนะ อืม
นัวไหม
นี่เหรอ
อืม นัวมาก
ระวังด้วย
นัวเลิกมาก อืม ใครอยากกินซุปเปอร์ ใครอยากกินซุปเปอร์แมนทักแชทมานะครับ เอา